ไม่หนาว บางคนนี่พกเสื้อกันหนาวเสียใจ
คือเย็นเฉพาะตอนที่ขับรถเท่านั้นนะคะ
ไม่ได้ใส่
ร้อนเหมือนโดนลวกอ่ะ
คนจีน
ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เข้ามานะคะ จะได้ไปต่อค่ะ อยากบอกเพื่อนๆรีบมา แล้วอยากจะบอกท่านผู้ชมก็คือ
อันนี้คือทัวร์ทัวร์ไทยเรานะ
เนื่องจากกล้องแบตหมด ยังไม่ถึงครึ่งวันนะคะ เราก็แบตหมดแล้ว เราก็ใช้ iPad ถ่าย เอาเป็นว่าก็จะงงๆหน่อยก็จะหมุนไปหมุนมาเนาะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เอาเอาอินสตาแกรมถ่ายก็จะได้ทีละสิบห้าวิ ร้อน
ผมซูมให้ดู
นี่คือ
อาอีคือนั่งชิลๆมาก
และนี่คือคนที่ชอบนินทาชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ
อันนี้คือเจ๊นะ
ค่ะวันนี้คือเช้าวันที่สองของการอยู่เป่ยเป้ยฉงชิ่งในประเทศจีนนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อตั้มครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ฉงชิ่งครับ วันที่สองเมื่อวานเรามาถึงที่ฉงชิ่งประมาณ อ่า
พอแล้วพอแล้ว
ยังไม่เสร็จ
อย่าให้พูดมากอย่าให้ ติดถนนเลยตรงข้ามนี้ฝั่งนั้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัยฉงชิ่งแล้วเพื่อนก็หาย เพื่อนหายไปหมดเลยเรื่องมีอยู่ว่านะคะ เราได้ซื้อซิมจากประเทศไทยมาจนวันนี้นะ สี่จี ยังไม่ขึ้นเลยขออนุญาตปิดชื่อไว้ตอนนี้เราก็รออะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ เขินจัง เมื่อกี้ เดินเดินไปเราพูดไปก็มีคนมอง อ่าวิธีร้องไห้น้ำน้ำลายไหล ตอนนี้เรางงมากเลยว่าเรากำลังจะไปไหนกันนะคะ
เขาจะเดินพอยแหละ
คืองง
เขาว่ามีร้านนี้มัน
อะไรเมียนเมียน
ก๋วยเตี๋ยวเปล่า
อะไรเมียนเมียน
เปิดหรือยัง
อันนี้เหรอ ร้านนี้เหรอ
เออ
เขาก็เปิดแล้วนะ เราจะมากินอะไรเมี่ยนเมียนกันเหรอ
ก็เดินเดินกลับมาเดินกลับมา
แต่ว่าดูสภาพร้านแล้วก็ จริงๆมันก็คลาสสิกดีนะ ทำไมไม่กินกันวะ ทำไมเพื่อนต้องเรื่องมากด้วย เอาเป็นว่าเพื่อนไม่กินเราก็ไม่กินนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปก่อน อ๋อที่นี่ก็คือเราอยู่ฉงชิ่ง ขออนุญาตเข้าเรื่อง เราอยู่ฉงชิ่ง เป็นเมืองที่ บ้านเมืองตึกราบ้านช่องอยู่บนภูเขานะคะ มันก็จะเป็นแบบภูเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยบ้านช่องเขาอ่ะก็จะ ก็จะอยู่บนภูเขาเลยนะ เราก็ต้องเดินขึ้นไป ก็ค่อนข้างเหนื่อย ปวดแขนอะนี่เรา กำลังยืนเคว้งนะคะ สุดจะเคว้งคว้าง อยู่แถวนี้แหละ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแถวไหน คือเราต้องเดินข้ามถนนกลับไปอีกรอบเหรอ แล้วก็ไปหาอะไรกินอย่างเงี้ยนะ ทำไม เออโอเค ตอนนี้เรากำลังเลือก ร้านอาหารอยู่นะคะ ซึ่งทุกคนก็คือเรื่องมากกันนิดหน่อย จะบอกว่า มื้อแรกที่เรากินก็คือหัวบัว ซึ่งหัวบัวเป็นอะไรที่มันมาก น้ำจิ้มเขาก็คือ มันจะเป็นเหมือนกับเขาจะมีกล่องอะ กล่องหนึ่งอะเป็นเหมือนถังเล็กๆอะแล้วก็ในนั้นอะพอเทเข้าไปหมดกล่องเลยนะ หมดหมดถังตรงนั้นเลยอะรุ่นพี่บอกว่าเนี่ยมันเป็นน้ำมันหอมแบบเฉพาะของเขา นี่ก็แบบน้ำมันน่ะ น้ำจิ้มของเขาคือน้ำมันนะคะ คือแบบก็รู้อยู่ว่าประเทศจีนโอเค ของมันเยอะมาก แต่ว่าไม่คิดว่าจะมันขนาดนี้ เอาน้ำมันตรงนั้นอะไปข้ามถนนไปเอาน้ำมันตรงนั้นอะ ไป เอาไปปรุงนะคะ ถามว่า ฝีมือการปรุงอาหารของนี่อร่อยไหม บอกตรงว่าไม่ นี่ก็น่ากินนะ
ใช่ไหม
บนรูปเนี่ย
ใช่ไหมมีคนกินอยู่นะ
เออ พอมาใส่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ มันก็รสชาติก็ดีขึ้นจากเมื่อกี้คือแบบว่าจะจืดมากแล้วก็ถามชิม
还有就是像这一次，我不知道大家平时在泰国有没有两天的情况来看，大家都很准。大学的各项市长、校长。
จริงๆอ่ะจริงๆเราถ่ายข้างในก็ได้นะไม่เห็นต้องมาตากแดดถ่ายอะไรอย่างนี้เลยเห็นปะโอ้ลงไปนอนแล้วมันจะได้แบบง่ายๆนะคะ ก็ลงไปนอนเลยอันนี้คือเพื่อนชื่ออะไร เพื่อนชื่ออะไรคะ ไม่บอก อย่ามาทำหน้าตาดีแถวนี้ตบ เพื่อนชื่อแป้งอะนี่คือที่ไหนอ่านว่าเขามาดู มันคือคณะเหรอ มันคือคณะมนุษย์นะคะ พริกหยวกผัดน้ำมัน
มังกรน้อยอ่ะ
มังกรน้อย แล้วอันนี้ก็เป็นขามังกร นึกว่าตีนไก่
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว
บ่ายสองครึ่ง เอ้ย เออใช่ ประมาณบ่ายสองครึ่ง จนถึงสี่โมง เอ้ย ห้าโมง พูดงงละ จนถึงห้าโมงนะคะ นั่งเรียน นั่งฟังประวัติฉงชิ่ง ก็งงอะ เดินออกมาก็งง นั่งหลับไปเป็นชั่วโมง <laughs> น้ำลายยืดด้วย <laughs> อ้อ เราหลงทาง อ๋อ อืม ว่าอยู่เห็นเขาเดินเข้าไป ขอแก้ตัวเราไม่ได้หลง มันคือการเดินสำรวจนะคะ บันไดตรงนู้น
เออมันที่มีร้านถ่ายรูป
บันไดตรงนู้น นี่ก็เดี๋ยวก็พาหลงรอบสอง เอ้ย เราไม่ได้หลง เราเดินสำรวจ เราหลงเลย ยอมรับมาเถอะ ยอมรับได้แล้ว มันคือความจริงโบนัสแกต้องยอมรับค่ะ เราก็โอ้โห อุ้ยเนี่ยเรามาทางลับคือเรา ปีพูเอง ดูว่าที่นี่ร้อนมากแค่ไหน เหงื่อ โอ้ ร้อนมากนะคะ อบอ้าวสุดๆ มันไม่มีแดดแต่ว่าร้อนมาก ร้อนสุดๆเลย แล้วกลับที่พักกันแล้วก็ พักผ่อน สักนิดสักหนึ่ง สักนิดสักหน่อย ได้ความ สั่งสองได้สี่ ขอรีวิวหน่อยค่ะ
มันก็ยังคงความจืดไว้ได้อยู่นะครับ
ไอ้วิว มันคงขายของแล้วมัน
จริงๆรสชาตินะมันก็แบบว่า เฉยๆอะ ถามว่าอร่อยไหมมันก็ใช้ได้ อร่อยแบบโมโนโทนอะเข้าใจไหม
พูดถึงมันยุ่งอยู่เลยว่ะ มันจะแบบหวานข้าวโพดอะไอ้เหี้ย
น้ำจิ้มเนี่ยเห็นแดงๆคืออย่างเงี้ย คือมันไม่เผ็ดนะ มันจะเป็นแบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร ใช้ได้ เออ เหม็นบุหรี่ ตอนนี้เรากินเกี๊ยวเสร็จแล้ว แล้วก็ กินไม่หมดนะคะ มีความเหลือทิ้งไว้ แล้วก็ห่อมาตาเปล่ามา ตอนนี้ก็กำลังเดินไปซื้อน้ำอยู่ เอ่อ รถเยอะมาก เราน่าจะต้องเดินไปซื้อน้ำแล้วก็เดินกลับมา ขึ้นสะพานลอย นะคะ ปล่อยผู้ชายซื้อก่อนนะคะ เราชะนียืนแถวนี้แหละ วันที่สอง แห่งการ เดินไปเรียนนะคะ เดินก็ ไกลอยู่ เรายังไม่ได้ฟ่านขานะคะ คือฟ่านขา มันจะเป็นบัตรที่เอาไว้ติ๊ก ซื้ออาหารแล้วก็นั่งรถหยวน วันนี้เรายังไม่ได้ เราจะได้ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย
ง่ายละ
เฮ้ย ใครอะ
จำกูไม่ได้
เฮ้ย ใครอะ จะให้คุณมาดูปรมาจารย์ด้านการตัด
ไม่อันนี้เป็นเศษทอง ดูดูเขาแต่ละแยกไล่
เซนส์แรงมาก
สี
พระเจ้า กูทำยังไงถึงจะตัดได้แบบนี้วะ
เสียงจริงกูไม่
เขาให้ฟ่านขามาแล้ว ในนี้มีจำนวนประมาณแปดร้อยกว่าหยวน ก็ประมาณสี่พัน
แปดร้อยห้าสิบหยวนสี่พันสอง
ประมาณ เออ นั่นแหละ สี่พันสอง แปดร้อยห้าสิบหยวนนะคะ อันนี้ใช้ได้เฉพาะแค่ในมอเท่านั้น เราจะใช้นั่งรถหยวนแล้วก็ ซื้อข้าวในโรงอาหาร เราต้องใช้ให้หมดนะคะ เพราะมันเป็นเงินทุนที่เขาให้มา เอาไปใช้ข้างนอกไม่ได้ เพราะฉะนั้น จับจ่าย เห็นไหม
หมดไปสี่ร้อยกว่าบาทครับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
หมดไปเท่าไหร่นะคะคุณ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเก้าสิบห้าหยวน
หมดไปเก้าสิบห้าหยวน ไม่เป็นไรค่ะ เรามีเงินอยู่ข้างใน
ฟรีครับฟรีครับฟรี
สี่พันกว่าบาท เราถึงห้องพักกันแล้ว แล้วก็เหงื่อยังไม่หาย ดูดิ เออ เหงื่อไหลเต็มเลย อย่างนี้ละค่ะ ประเทศจีนในหน้าร้อน ฉงชิ่งในหน้าร้อนคืออย่ามาเด็ดขาด มันร้อนมาก
ดูเดือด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 
อันนี้คือจีกงเป่า และนี่คือก้าว เอิร์ธ และคนสวยของเราในกลุ่มนี้
ในกลุ่มนี้
และที่สวยกว่าก็คือตากล้องนี่เองนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ อ้าเหมือนก็คือประตูต่อ เออห้าเหมือน ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านนี้เออ One way ไปเป็นร้าน gift shop ไปทำอาหารฉัน